มวยดีมวยไทยพาข้ามวิกมาที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราแม้เวทีจะไกลแสนไกลแต่แฟนมวยยังเดินทางมาให้กำลังใจป่าชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์ขวัญใจมหาชน รวมด้วยยอดนักรบพอบุญสิทธิ์มุมแดงมวยฝีมือแข้งซ้ายรุนแรงเจอกับศักดิ์เล็กเพชรเกียรติเพชรมวยแข้งหนักล็อกตีเหนียวคู่นี้เจอกันในพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์ยอดมวยเล็กมวยเด็กมีแววมีอนาคตทั้งคู่3ยกแรกทั้งคู่แลกเตะแลกเข่ากันแบบสูสีเหลี่ยมของศักดิ์เล็กดีกว่าเล็กน้อยยก4ศักดิ์เล็กเดินเข้าไปโดนทั้งแข้งทั้งเข่าขวางแทงของยอดนักรบจนหมดยกพลิกกลับไปเป็นต่อ20-1ยก5ศักดิ์เล็กไม่มีอะไรต้องเสียเดินหน้าเตะขาต่อยหมัดฉายทั้งยกยอดนักรบพยายามเอาคืนแต่วืดซะหมดครบ5ยกศักดิ์เล็กพลิกกลับมาเอาชนะคะแนนชนิดใครต่อตายเรียบ ต่อด้วยวันชัยน้อยนายกไก่8ริ้วมุมแดงมวยซ้ายขวางหน้าค้ำแทงไม่เลิกวันนี้ต่อน้ำหนักให้ฟ้าคำรามสิทธิ์กำนันประเสริฐมวยเข่าเปิดเกมชวนทะเลาะ2 ปอนด์ชกกันในพิกัดน้ำหนัก101ต่อ103 ปอนด์3ยกแรกวันชัยน้อยเสียเปรียบรูปร่างต้องเดินลุยเข้าหาแต่โดนฟ้าคำรามดักเตะดักแทงได้ดีกว่ายก4วันชัยน้อยเดินเร็วขึ้นต้นยกฟ้าคำรามยังโต้ได้ดีแต่กลางยกเริ่มพังโดนวันชัยน้อยบดบี้อย่างหนักจนเริ่มอ่อนแรงครบยกวันชัยน้อยเลยพลิกกลับมาเอาชนะไปได้แบบสะใจ ปิดท้ายที่สิงห์ประภาสจเปียกอุทัยมุมแดงมวยฝีมือเตะต่อยรุนแรงศอกน่าเชื่อถือวัดกับเด่นสุรินทร์ปอเชิดเกียรติมวยภูทรรัดตีเหนียวชอบยัดไส้คู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก107 ปอนด์มวยพันดูทั้งคู่ขึ้นมาไม่ต้องรำให้มากความยกแรกเด่นสุรินทร์โดนต่อยจนออกอาการเมายก2ทั้งคู่แลกอาวุธทั้งหมัดทั้งเข่าเด่นสุรินทร์มีฟันศอกเล่นเอาสิงห์ประภาถึงกับขาอ่อนยก3เด่นสุรินทร์ได้ใจเดินประกบตีเข่าร่วงให้กรรมการนับ8ขึ้นมาสู้ใหม่ก็โดนกระหน่ำซ้ำแทงด้วยเข่าจนกรรมการต้องจับยุติการชกไปในยกที่3